สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยในตอนที่แล้วนะคะเราพูดถึงการที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยได้เป็นประธานสภาซึ่งทางคุณเผด็จเนี่ยได้ชี้ให้เห็นนะคะว่าเมื่ออาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาแปลว่า คุณพิธาก็คือมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีค่อนข้างสูงจะสูงแค่ไหนและทำไมถึงคิดแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาขยายความกันหน่อยกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมครับผม
คือถ้าเราย้อนกลับไปในวันที่คุณพิธาแถลง อย่างที่บอกว่ามี MOU 4 ข้อแน่นอนว่าณตอนนี้หลายคนลุ้นเสียงสวที่จะทำให้คุณพิธาสามารถเป็นนายกได้ แต่การที่มีการระบุในเรื่องของการนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง การแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพไม่ว่าจะเป็นร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเหล่านี้มีสวบางคนออกมาบอกว่า โหวตให้ไม่ได้หรอกแบบนี้ คุณเผด็จคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่ให้ความสำคัญกับปลายแถวนะ
อืม
ผมก็อยากดูหัวแถว
อืม
นะสวมีหัวแถวมีปลายแถว
อืม
นะแล้วก็มี250ไม่ใช่1 2 3 4 เขาคือ250สว
อือฮึ
นะเขาเป็น กำลังที่ต้องมี250เก้าอี้นะ
ค่ะ
250เสียงมันไม่ใช่1 2 3นะเพราะนั้นถ้าเรามาฟังพวกปลายแถว 2-3 คนมันก็ จับใจความอะไรไม่ได้หรอกนะก็พูดไปหาความนิยมชมชอบส่วนตัวไป แล้วก็หาความเกลียดชังของคนส่วนรวมไปด้วยพร้อมๆกัน
อืมอือฮึ
นะ การจะเป็น รัฐบาลวันนี้มันจากสูตรจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีต้องหลายรูปแบบ นะจะเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยบวกสว
อืม
นะฮะนั่นก็ไอ้วิธีหนึ่ง
อืม
ก้าวไกลคือเพื่อไทยบวกภูมิใจไทย
อ่า
ก็ชนะก็ได้รัฐบาลอีกแบบหนึ่งนะเพื่อไทย ภูมิใจไทยไม่มีก้าวไกลบวกสวก็เป็นรัฐบาลได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะ
อืม
หรือว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยบวกกับบางส่วนของสว
อืม
ก็เป็นรัฐบาลได้อีกนะฮะ หรือก้าวไกลเพื่อไทย บวกบางส่วนของภูมิใจไทย ถ้ามันจะมีงูเห่ากันขึ้นมาอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับประเทศนี้
อืม
สำหรับคนพวกนี้ด้วย นะ เราก็จะเห็นว่าวันนี้การจะเป็นรัฐบาลได้มันไม่ใช่มี1 2 3สูตรมันมีตั้ง5 6สูตร
อืม
ซึ่งเพื่อจะทำให้ไปถึง3 6 7
376
376นะเพื่อให้ไปถึงตรงนั้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดู แล้วว่าเรารู้ว่า ประเทศไทยไม่ได้มีแค่สส250สว500สว250เรายังมีส่วนกำนำทางการเมืองอีกหลายส่วน พวกสื่อมวลชนก็ใช่กองทัพก็ใช่ นะฮะ สถาบันหลักก็ใช่ เรายังมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบต่อความเป็นไปของบ้านเมืองอีกมากมายเพราะนั้น เราจะสร้างวิกฤตในชาติขึ้นมาด้วยเหตุผลซึ่ง โดยไร้เหตุผลไหม
อืม
312 เสียงในรัฐสภา มันไม่ใช่ตัวเลข312มันคือ 26-27 ล้านคน แต่ถ้าเราไปมองว่า312 311 318 376แต่มันไม่ใช่อ่ะมันคือ27ล้านคน มันคือ39ล้านคนที่มาลงคะแนน แล้ว27ล้านคนที่ไปสนับสนุน พรรคสองพรรคขึ้นมา ถ้าคุณไม่เห็นตัวเลขเหล่านี้ คุณกำลังสร้างความ ทรุดโทรมให้กับชาติ สร้างการถูกดูหมิ่นดูแคลนจากคนนานาชาติที่มองเข้ามาถึงความไม่ศิวิไล ของคนพวกเรา
อืม
ของเผ่าพันธุ์เราของประเทศเรา
อืม
นะ
ถ้าคนกลุ่มจำนวนหนึ่ง ที่อาจจะไม่ได้เยอะแต่มีอานุภาพมีพลัง
ก็เนี่ยผมกำลังพูดเรื่องเดียวกัน
อ่า
ว่าปืนที่คุณมีอยู่อานุภาพที่คุณมี จะไปสู้รบกับ27ล้าน28ล้านคนหรือ39ล้านคนที่ลงมาลงกล่องบัตร คุณก็ต้องคิดใหม่ นะคุณก็ต้องคิดใหม่ เพราะว่าเขาเหล่านั้นเป็นประชาชนก็จริง แต่ลูกหลานเขาก็เป็นทหารด้วย เป็นทหารด้วย และความแตกต่างระหว่าง10เก้าอี้ ของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยซึ่งเรามาบอกโอ้ยห่างกันแค่10เก้าอี้ห่างกัน10เก้าอี้ขอโทษครับนั่นมัน4ล้านคนนะครับไอ้10เก้าอี้ที่คุณพูดวันต่างกันแต่มันห่างที่การเลือกตั้ง4ล้านเสียงนะ มันไม่ใช่น้อย คุณอย่าเอาแค่เมื่อคุณได้เป็นสสแล้วคุณก็เอาว่าคุณคือหมายเลขหนึ่งของแผ่นดินไม่ใช่คุณยังต้องดูตัวเลขเก่าอยู่ คือคนที่มาใช้สิทธิ์39ล้านคนและคนที่เลือกตั้งให้กับพวกเขาอีก27ล้านเสียง ไอ้นั่นมันคือแผ่นประเทศนะไม่ใช่ผู้คุณ
ค่ะ
ประเทศมันคือ27ล้าน39ล้าน หรือ52ล้านผู้มีสิทธิ์
อืม
นะเราตัด 10% ที่ไม่มาใช้สิทธิ์ออกไปเลย เราเอาคนที่เขาสนใจการเมืองไทยเดินมาหย่อนบัตร39ล้านคนในนี้27ล้านคนเขาเลือกรัฐบาลแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ประเทศชาตินี้มันเดินไปในคันลองของมัน ที่ถูกต้องคุณต้องยอมรับสิ่งนี้ ผมเชื่อว่า ผู้นำเหล่าทัพ เขาก็ต้องมองเห็นสิ่งที่ประชาชนปรารถนาต้องการ
อืม
สิ่งที่มองเห็นได้ชัดว่าเขารับรู้สัญญาณจากประชาชนสัญญาณจากการหาเสียง ของพรรคก้าวไกล ก็คือเมื่อมีการประชุมสภากลาโหม เขาได้แถลงถึงการลดอัตรากำลังพล การไม่ตั้งกองพลใหม่แล้วบอกว่าในปี 70 หรืออีก 4 ปีจากวันนี้ไปเขาจะมีกำลังพลสำรองอยู่จำนวนนี้จำนวนนี้จำนวนนี้ เขาได้ ยอมรับในสิ่งที่ประชาชน ได้มอบให้กับก้าวไกลกองทัพรับปฏิบัติโดยฉับพลัน
อืม นั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพ
เขายอมรับการปฏิรูปโดยตัวเอง
อืม
แล้วก็ประกาศสัญญาณนี้กับประชาชนผ่านการแถลงข่าวของกระทรวงกลาโหม
อืม
นั่นเป็นสิ่งที่ ได้แสดงออกมาแล้วจากผู้นำเหล่าทัพซึ่งอยู่ในสภากลาโหมและผู้นำ เหล่าทัพเหล่านี้ก็อยู่บนหัวโต๊ะสุดของสมาชิก
อืม
วุฒิสภา
แล้วเรื่อง112อะคะเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเหมือนกันว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปร ในการที่จะโหวตหรือไม่โหวต
อันนั้น 1-2 เป็นการขยายความของ คนอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปโจมตี ตัวนี้นะแต่สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทั้งองค์ก่อนและองค์ปัจจุบันได้พูดถึงก็คือการใช้112อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
และท่านถึงขณะองค์ รัชกาลที่แล้วท่านถึงบอกว่า ไม่เห็นด้วยการที่ทำให้ท่านเสียหาย เพราะนั้นเนี่ย ฝ่ายที่เอามาใช้ทางการเมืองดีก็ดีฝ่ายที่ พ่ายแพ้ก็ดีก็ไปแอบเองต่อการ ดำรงไว้ ผมก็เชื่อว่า โดยหลักของมันแล้วเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศนี้
อือฮึ
นะไม่มีใคร
ค่ะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อก้าวไกลยอมถอยเรื่องตำแหน่งประธานสภาได้กับเรื่อง112เนี่ยบางคนก็บอกว่าถอยอีกสัก19ไหมล่ะเพื่อที่จะให้สวเนี่ยเขาโหวตได้อย่างสบายใจ
คือคุณไม่ต้องไปสั่งเขาหรอก คุณไม่ต้องไป เค้นเขา เมื่อเขาเป็นรัฐบาลเขารู้เองหรอว่า ตรงไหนเขาไปแล้วมันจะไม่ผ่านในสภาหรือไม่ผ่านให้มีสภา250เรื่องของเขา ถ้าจะผ่านไปในเรื่องนี้ก็ต้องผ่านไปในคันลองที่เป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
นะผมเชื่อว่าต้องเป็นเช่นนั้นถ้าเขาไม่ทำให้เป็นไปอย่างนั้น เขาก็จะถูกทำลายโดยความศรัทธาของประชาชน
อืม
นะที่ไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง นะฮะ ในสิ่งเหล่านี้นะมันไม่ใช่ง่ายที่จะทำไปอย่างนั้นแล้วก็
อือฮึ อืม
ผมเชื่อว่า เมื่อเขายอม ที่จะอยู่ใน MOU ที่จะยอมรับสิ่งที่พรรคต่างๆต้องการ เขาก็รู้ว่าเส้นทางนี้มันต้องไปยังไง แต่การจะไปพูดจาชัดเจน เพื่อหวังว่าจะเป็นนายกโดยยอมทิ้งนู่นทิ้งนี่ไปหมด มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่เขาจะได้รับความนิยมจากประชาชนเขาก็ต้องสงวนตัวตรงนั้นไว้นะฮะ
อืม
ก็เป็นธรรมดาของ ทั้งหมดมันก็ต้องมีการรักษาศักดิ์ศรีไว้หน่อยนะ
อืม
อยากจะตอบรับ ก็กลัวเสียก็แค่อาจจะไว้ก่อน
อืม
นะก็อย่างที่ เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงพูดว่าอาจจะก็แปลว่าใช่ ถ้าแปลว่าใช่ก็ไม่ใช่ผู้หญิง
อืม อืมอืม
ก็เหมือนกันแหละ
อืม งั้นแสดงว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเพียงข้ออ้างของสวที่ไม่อยากจะโหวตให้ไหมคะ
คือเราอย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี่นะ แม่น้ำทั้งสายเนี่ยอย่าไปสนใจไอ้สวะคอเดียวที่มันไหลลงมา
อืม อืม
อย่าไปสนใจ เศษกระดาษกล่องนึงหรือทิชชู่ชิ้นเดียวที่มันลอยมาอย่าไปสนใจ
ค่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมสื่อเนี่ยถึงเอาพวกเหล่านี้มาเป็นต้นตอของข่าว
อืม
ทั้งที่ มันไม่ได้มีสาระอะไรเลย
อือฮึ
ไม่ใช่องค์ประกอบมีความสำคัญทางการเมืองอย่างไรเลย
อืม
ผมไม่พอใจวันนอ คุณเป็นใครวะ
เรื่องแบ่งแยกดินแดนอะไรอย่างงี้
มันก็ไอ้เรื่องนี้มันก็คือการกล่าวหา มันคือการกล่าวหาเขาทำได้ไหม โอกาสทำสำเร็จมีไหม คนทั้งชาติยอมไหมเขาว่าเกิดมาในแผ่นดินนี้ เขาอยากไปเป็น ผู้นำของจังหวัด3 จังหวัด แต่วันนี้เขาเป็นประธานสภาของคนทั้งประเทศ อย่าไปกล่าวหากันในบางเรื่องของ พวกมีที่มันเรียกว่า ป่วยทั้งจิตดีกว่า นะฮะ แต่เกิดไปมีรถไปมีบทบาท ในสายตาของสื่อ แล้วสื่อเองก็ขยันที่จะไปเสริม สร้างคนเหล่านี้ขึ้นมา กลายเป็นมลภาวะทางการเมือง
อืม
นะกลายเป็นมลภาวะทางการเมืองที่ทำให้การเมืองไทยถูกดูหมิ่นดูแคลนจากคนในประเทศนี้และทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาสู้กับเขา
อืม อืม
ที่ลุกขึ้นมาในส่วนหนึ่งนะก็มาสู้กับคนพวกนี้เองนะ
ค่ะ
เพราะมัน ขยะแขยงใช้คำนี้ก็ได้
อืม
ใช่ไหม
แปลว่าคุณเผด็จเนี่ยให้ความสำคัญกับสวที่มาโดยตำแหน่ง ว่านี่คือคนที่จะกำหนดทิศทางของเหล่าสวทั้งหลาย ใช่ไหมคะ
ที่กระดิกกระดากันอยู่ทุกวันนี้มีเกิน10 คนไหม
ไม่นะ
5 ในคนยังไม่ครบเลยมั้ง เลย5จะไม่เกิน 10 และใน 10นี่ยังมีก็ต้องมี2พวกพวกนึงก็เห็นด้วยพวกไม่เห็นด้วยทุกคนก็แสวงหาแสงสว่างกันไป
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
พวกกระจกในกองขยะก็พยายามหามุมรับแสงนั่นแหละ
อืมอืม
ผมไม่ได้ว่าใครสักคนนะ
ค่ะ
ผมพูดถึงกระจก ที่อยู่ในกองขยะ
อืม อืม
ก็ดิ้นรนตรงไหนได้แสงมาก็สว่าง พอแสงคล้อยไปก็กลับไปเป็นเศษกระจกเหมือนเดิม
อืม อืม
นะรอพวกนี้ไปรีไซเคิลก็ไม่ได้แล้ว
อืมอืม
ต้องทิ้งอย่างเดียวขยะเปียก
แต่ท่าทีล่าสุดของเหล่าผบเหล่าทัพที่เป็นสวโดยตำแหน่งเนี่ย ก็คืองดออกเสียงนะคะ
โดยการเป็นผู้นำเหล่าทัพ เขาก็มีสิทธิ์งดออกเสียงแต่การงดออกเสียงไม่ได้แปลว่าเขาปฏิเสธหรือยอมรับ สิ่งที่ประเทศชาติต้องการเป็นสิ่งที่พวกเขาเองต้องใคร่ครวญถึง นะอย่างที่เราพูดถึงพระบรมราโชวาทในการเปิดสภาก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเอาไปไต่ตอง
อืม
ความบริสุทธิ์ สุจริตและบริสุทธิ์ คุณจะใช้กับคำนี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่ยอมรับ ความต้องการของประชาชนคุณจะเป็นคนสุจริต ไหม แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงทิศทางมันคุณบริสุทธิ์หรือเปล่า
อืม
นะฮะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆ ก็ต้องไปดูกันว่าอะไรเป็นอะไร
เขาลอยตัวได้ไหมคะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาก็เป็นหน้าที่ของสสไปรวบรวมเสียงเอาเองก็แล้วกันเหมือนที่สวหลายๆคนพูด
ถ้ารุ่นพี่เขายึดอำนาจประเทศนี้มา แล้ววันนี้เขาลอยตัวเพื่อจะยึดประเทศนี้ใหม่อีกครั้งอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณอย่าไป พวกเราอย่าไปดูความรู้สึกของเขาเหล่านั้นแบบคอยจับผิดจับจ้องหรือคอยดูแคลนดูหมิ่น ท่านเหล่านั้นก็มีประเทศที่เขาต้องดูแลรักษา มีประชาชนที่เขาจะต้องพิทักษ์ปกป้อง
อืม อืม
แล้วมีประชาธิปไตยที่พวกเขาก็อยากได้
อืม
การเลื่อนยศปลดย้ายที่เกิดขึ้นในเหล่าทัพทั้งสิ้นทั้งปวงที่ผ่านมาในยุคที่เป็นเผด็จการ พวกเขา รู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
การได้ดิบได้ดีเกิดจากอะไรจากฝีมือหรือจากการประจบสอพลอ
อืม อือฮึ
ผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่ในกองทัพ ไม่ได้มาจากประชาชนที่โง่เง่าก่อนที่จะมาเป็นนักเรียนในเตรียมทหาร
อือฮึ
เขาเป็นนักเรียนเรียนดีแล้วมาสอบแข่งขันกันคนเป็นหมื่นเพื่อจะให้เหลือเป็นหลักร้อย
อืม
เขาเป็นคนเก่งคนฉลาด
อืม
เพราะนั้นเขารู้ว่าอะไรมันคือถูกต้องและไม่ถูกต้อง
คุณเผด็จคิดว่าการที่ 8 พรรคร่วมจะไปขอเสียงระหว่างสส กับสว อันไหนมันง่ายกว่ากันคะเพื่อให้เป็นไปตามหลักการที่คุณเผด็จได้พูดไว้อะค่ะ
ไม่มีตรงไหนง่ายหรอกนะ
อืม
มันเป็นสำนึกของสวที่จะลงไปทำอะไรกับเรื่องนี้มั่ง
อืม
ถ้าสวซึ่งจะมีอายุเพียงอีก8 เดือนข้างหน้า7 เดือนข้างหน้ากระทำการให้ประเทศนี้มันชอกช้ำ แล้วก็ไปสู่ หุ้นตกแบบแดง ทำให้การลงทุนหายไปใน 7-8 เดือนแล้วก็ในที่สุดเขาก็เป็นรัฐบาลได้เหมือนเดิม คุณจะใช้ 7-8 เดือนเนี่ย เพื่อ ทำลายประเทศชาติ หรือเพื่อปฏิเสธประชาชน ทั้งที่คุณมีเวลาเพียงแค่นี้มันคุ้มกันไหม คราวที่แล้วมัน4 ปีนะ เขามีสิทธิ์แล้วก็ประชาชนยังไม่ตื่นตัวมาขนาดนี้
อือฮึ
แต่วันนี้เขาเหลือเวลานิดเดียว เขาจะยอมใช้สิ่งที่มีอยู่นิดเดียวเนี่ย ทำลายประเทศชาติอย่างมโหฬารนะ และในที่สุดหลังจากนี้ไปอีก 7-8 เดือน 312 เสียงก็จะกลับมาเป็นรัฐบาล นอกจากว่าเขายึดอำนาจใหม่ แล้วพาประเทศกลับไปอยู่ในที่เดิม
อือฮึ
แต่ ก็ต้องพร้อมรับรู้ การตอบโต้ ความรู้สึก ของประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
อือฮึ
นะโดยเฉพาะฝั่งที่เป็น รัฐบาลที่จะเป็นรัฐบาลในวันนี้ด้วย
อืม
นะฮะว่า เขาเป็นนักรบ
อืม
เขารู้ว่าควรรบเมื่อไหร่ ควรไม่รบเมื่อไหร่ ควรถอยเมื่อไหร่ควรบุกเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าเขาเหล่านั้นเป็นนักรบเขารู้เรื่องชนะกับแพ้ดีกับพวกขยะทั้งหลายแหละ
อืม อืม แล้วถ้าสมมุติไปขอเสียงจากสสล่ะคะเพื่อให้มีสปิริตโดยร่วมปิดสวิตช์สว
วันนี้ถ้าเผื่อ เพื่อไทยก้าวไกลยกกระทรวงคมให้ภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็คงมาแล้วล่ะ
<laughs> อ่าคือมันจะมีไหมคะแบบที่แค่มาร่วมโหวตให้เพื่อปิดสวิตช์สวแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาร่วมรัฐบาล
พรรคประชาธิปัตย์แสดงเจตจำนงตรงนี้ไว้แล้ว
อ่า
ว่าจะมาโหวตให้แต่โดยไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาล
อืม
นะ พรรคของลูกคุณบรรหารก็พูดเหมือนกัน ก็จะยืนโหวตให้โดยต้องไม่เป็นรัฐบาล นะ ผมว่า หลายคนเขามีส่วนสำนึกแล้ว
อืม
นะ แต่พรรคภูมิใจไทยผมก็เชื่อว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากเป็นรัฐบาลแต่ยังไม่มีใครเชิญเขา
อืม อืมอืม
ถ้าเชิญเขาเขาอาจจะขอกระทรวงคมกลับไปอีกทีหนึ่ง
แปลว่าการงดออกเสียงในตำแหน่ง
ซึ่งถ้าเพื่อไทยก้าวไกลยอมให้ เลือกตั้งครั้งหน้าเขาก็คงจะไม่ได้เสียงเท่านี้
อืม
เขาคงไม่ได้เสียงเท่านี้
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นยังไง ไปหวังจากสส น่าจะไม่ได้เพราะต้องมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยน
คือวันนี้มันอยู่ที่สวแล้วล่ะนะฮะ
อืม
คือในทางไอ้สสเนี่ยมีลุงไม่มีเราเนี่ยมันก็ขวางสุดๆแล้วพรรคอย่างที่ผมบอกพรรคก้าวไกล เพื่อไทยวันนี้ถ้าไปยอมรับ พรรคภูมิใจไทยเข้ามาคราวหน้าเขาก็กลับเป็นพรรคการเมืองเหมือนพรรคอื่น นะต่อสู้กันไปได้โดยที่ไม่มีอะไรโดดเด่น นะโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล
อืม อืมอืม
นะเป้าหมายที่เขาต้องการจะแก้ไขปัญหา มันก็จะกลายเป็นว่าพรรคปกติธรรมดาพรรคหนึ่ง
อืมอืม
เหมือนที่พรรคเพื่อไทยเคยเป็นและก็กำลังจะเป็น
อืมอืม
นะ
ทีนี้มันมีข่าวว่าสวเนี่ย แลกรับผลประโยชน์ในการที่จะเลือกคุณพิธา ข่าวนี้นี่มันเป็นข่าวที่ออกมา discredit สวอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ก็ มันก็มีการ discredit กันนะถูกแล้วล่ะนะฮะ
อืม
มันก็มีการ discredit กันถูกแล้วล่ะแต่ว่า คุณจะเอาสว60เสียง ที่มา ยกให้กับ ฝั่งเป็นรัฐบาล โดยผู้นำเหล่าทัพทั้งหลายแหล่ ปฏิเสธ สังคมที่มองมาที่เมืองไทยมันจะเห็นสงครามกลางเมืองชัดเจน เห็นความ การต่อสู้กันระหว่าง ผู้ถืออาวุธ กับฝ่ายประชาชนชัดเจนแล้วใครจะมาหาเราใครจะมาลงทุนที่นี่ คนไทยแท้ๆที่อยู่ที่นี่ก็ไม่กล้าลงทุนในเมืองตัวเองเพราะมองเห็น
อืม
เขาโครงของความแตกแยก ที่ไม่มีวันจบ
อืม
นะเรารอกันมาแล้ว9ปีอย่างที่คุณวันนอร์บอกเรารอกันมาแล้ว9ปี เราต้องทำในสิ่งที่ประชาชนหวังมาให้สมหวัง
อืม
นั่นเป็นหน้าที่
อืม
นะฮะแต่ส่วนใครอยากจะทำให้ชาตินี้มันยับเยินยังไง มันก็อยู่ที่พวกท่านจะแสดงกันออกมา แล้วคนที่กำลังมองดูอยู่ก็คือ39ล้านคนที่มาใช้สิทธิ์27ล้านคนที่เลือกพรรคการเมืองสองพรรค
อืมอืม
พวกคุณจะต้องเป็นผู้แสดงคนที่ดูก็คือประชาชนทั้งแผ่นดิน และโลกทั้งใบ
ค่ะ
นะโลกทั้งใบไทยทั้งชาติ
อืม
จะดูแลพวกคุณอยู่ ว่าคุณเป็นคนแบบไหนอย่างไร
อืม
และคุณมีความ รักภักดีต่อแผ่นดินเกิดของคุณแค่ไหน
อืม ตอนที่แล้วเนี่ยคุณเผด็จได้พูดถึงว่าก้าวไกลเนี่ยเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานเรื่องการทลายทุนผูกขาดมีการลดอำนาจข้าราชการด้วย ทีนี้ถ้าไปดูในส่วนของสวส่วนใหญ่ก็เป็นเหล่าข้าราชการเก่ากันทั้งนั้นเลยหลายคนก็เลยวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยการที่สวจะมาโหวตให้กับพรรคที่มีนโยบายแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่โหวตให้หรือเปล่า
ก็มีฮะมันก็มีคนที่คิดแบบนี้ก็คือพวกที่ผมพูดว่า พวกสิ่งปฏิกูลทั้งหลายแหละ
อืม
ก็คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองแต่ผมเชื่อว่าใน250ไม่ได้มีพวกนี้มากเกิน
อืม อืมฮึ
ผมเชื่อว่าเกินกว่า230เขามีความรู้สึกเรื่องชาติแผ่นดินและความถูกต้อง
อืม อืม
ความบริสุทธิ์สุจริต
อืม
อะไรคือทิศทางที่ประเทศนี้ควรจะได้อะไรที่ประชาชนควรจะ
อืม
ได้รับการสนองตอบจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
อืม
ผมเชื่อว่า เราอยู่กันมาแล้ว 800-900 ปี เพราะเรามีคนเหล่านี้มากกว่าคนอีกเหล่าหนึ่ง
อืม
นะไอ้ความวุ่นวายไอ้ความแตกแยก อะไรที่มันเกิดขึ้น มันก็ผ่านไปแล้ว
อืม
แล้วคนเหล่านี้จำนวนน้อยนิดนะแต่ว่าบางครั้งไอ้สิ่งน้อยนิดนี้มันก็กลายเป็น มีพลังอำนาจขึ้นมา แต่วันนี้การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันพิสูจน์หลายอย่าง ผู้ชนะไม่ได้เป็น คนแพ้ เป็นคนเขียนกติกา คนชนะไม่ได้เขียนกติกา แต่เขาชนะในกติกาที่คนแพ้เขียนให้ มันยิ่งกว่า 1 บวก 1 เป็น 2อีกนะ
อืม
มันยิ่งกว่า
คะแนนของเพื่อไทยกับก้าวไกลเอาละแม้คุณเผด็จจะบอกว่ามัน10เสียงก็จริงแต่นั่นคือประมาณ4ล้าน แต่การโหวตของสวถ้าระหว่างโหวตให้คุณพิธากับคุณอิงหรือคุณเศรษฐาเนี่ยต่างกันไหมคะ
เขาไม่ได้เสนอเศรษฐากับอุ๊งอิ๊งมาให้ คุณจะไปโหวตได้ยังไง
ก็สมมุติว่าอาจจะโหวตให้คุณพิธาแต่ไม่ผ่าน
ถ้าวันนี้เพื่อไทยเขาบอกว่าเขาอยากจะสู้ก้าวไกลโดยเอาอุ๊งอิ๊งเศรษฐามาโหวตด้วยนั่นคือเรื่องที่คุณกำลังจะพูดหรือพูดถึงอยู่ แต่วันนี้เขาไม่ได้เสนอมา แล้วเขายืนยันว่าจะไม่มีวันเสนอมา
ก็ให้สุดทางไงคะคือหมายถึงว่า
ก็ยังสิ เราอย่าไปประเมินตอนจบ
อืม
ไม่มีใครรู้วันตายหรอกนอกจากฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่มีใครรู้วันจบ ก็ทุกคนก็ทำงานกันไปเพราะยังไม่ตายนี่หว่าทำไงได้
ทำไมคุณเผด็จถึง เข้าใจในส่วนที่คุณเผด็จได้หยิบยกพระราชดำรัสมา แต่ ต้องโหวตให้คุณพิธาเหรอคะคืออาจจะแบบไม่โหวตให้คุณพิธาแต่ไปโหวตให้คนของเพื่อไทยได้ไหมอะคะมันความวุ่นวายมันต่างกันไหม
ก็มันไม่ ได้ถูกนำเสนอเข้ามาเขาก็ไม่ส่งคนขึ้นมาคุณจะไปโหวตได้ไง
ก็คือถ้าสมมุติว่า
ก็อย่าไปสมมุติเพราะว่าเรื่องทางการเมืองถ้าคุณสมมุติมันก็คือยุ่งยาก
<laughs> อ่า
สมมุติว่า ฝั่งที่อยู่กับอำนาจเก่า4 ล้านคนออกมาสู้กับคน27 ล้านคนอีกฝั่งหนึ่งคุณกำลังสร้างรวันด้าในไทยแลนด์ขึ้นมา ไปสมมุติไม่ได้
อืม อืม
การเมืองไม่มีเรื่องต้องสมมุติ
อืมอืม
ถ้าสมมุติในทางที่ดีคุณก็ทำไปเลยแต่สมมุติในทางที่เลวร้ายคุณกำลังสร้างความหวาดหวั่น
อืม
ความเสื่อมโทรม
อืม
ให้กับประเทศในสายตาของคนทั้งโลกที่มองเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นักข่าวชอบสมมุติว่าสมมุติว่าแล้วคนเราบอกอย่าไปสมมุตินักการเมืองก็บอกอย่าสมมุติก็จริง
<chuckles> อืม อืมอืม
เราไปสมมุติในสิ่งที่เลวร้ายไม่ได้
อืม
สมมุติว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งขึ้นมาเงี้ยคุณมีความสุขไหม
อืมไม่นะคะ
แน่นอน
อืม
สมมุติว่าผมจะตายจากมะเร็งผมต้องสมมุติให้ตัวเองซวยทำไม
อืม
ใช่ไหมก็อย่าไปสมมุติเพราะการเมืองไม่ใช่เรื่องสมมุติ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ วันที่คุณเผด็จได้เห็นว่าอาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภา ภาพของคุณพิธาที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคือ
ผมเชื่อว่าการตกลงในเรื่องคุณวันนอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณพิธาไม่ทางหนึ่งก็ทางใด
เพราะฉะนั้นณวันนี้คุณเผด็จจึงคิดว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
มันควรเป็นเช่นนั้นตั้งแต่การวันที่ 14 พฤษภาคม
อืม
ส่วนเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนจะมีการตกรอบปกหรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีเนี่ยนะคะ
เมื่อเรารู้ว่านายกเป็นใครแล้ว
โอ้ คือเขานัดโหวตกันวันที่ 13
ก็บอกแล้วไง
ซึ่งเราน่าจะกำลังเข้ารายการเราอาจจะยังไม่รู้นะคะคุณเผด็จตอนนั้นน่ะ
13 ตรงวันพุธหรือวันพฤหัส
พฤหัสค่ะ
อ๋อ
เอออ่ะเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะตอนนั้นเราคงจะพอเห็นอะไรไหมคะ
ผมก็อยากเป็นคนไทยถูกนะ แต่ก็ ประเทศนี้มันก็ผิดยังไงมันก็มีสิทธิ์ทายผิดได้เพราะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ในทางการเมือง
อ่า ใช่ใช่อ่ะ ก็เดี๋ยว เราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงนะคะแต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
โอเคจ้า โอเคครับขอบคุณครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ